สวัสดีค่ะน้องชมพูค่ะ สวัสดีค่ะน้องบีมค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อโทนี่ค่ะ
โอเค วันนี้จะมาทำอะไรกันนั่งชิดๆกันหน่อย
วันนี้เราจะมาโชว์ร่างกายหลัง
โอ้เย่
เย้โอ
<laughs> ทำโลดกี่ครั้ง
ห้า
โอเค
ไปชมกันเลย ถ้าชอบคลิปของพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กุ้งกิ้งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ The New Gym Club นะคะ
เย้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอามือปิดกล้องมือปิดกล้อง
บานาน่า